สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักกับประวัติของนักฟุตบอลชื่อดัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ คริสเตียโน โรนัลโด เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่เมืองฟุงชาน ประเทศโปรตุเกส เขาเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับสโมสร สปอร์ติ้งลิสบอนในปี สองพันสอง จากนั้นย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสาม และเรอัลมาดริดในปี สองพันเก้า เขาเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก โดยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้า สมัย แชมป์ลาลีกา สี่ สมัย และแชมป์พรีเมียร์ลีก สาม สมัย เขายังเคยได้รับรางวัลบัลลงดอร์ ห้า สมัย และรางวัลรองเท้าทองคำยุโรป สี่ สมัย โรนัลโดเป็นนักเตะที่เก่งกาจมาก เขามีความสามารถทั้งยิงประตู จ่ายบอล และสร้างสรรค์เกม เขายังเป็นนักเตะที่ขยันมาก และทุ่มเทให้กับฟุตบอลเป็นอย่างมาก เขาได้รับการยกย่องจากแฟนบอลทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล